สวัสดีค่ะ คนรักไม้ชวนคุยค่ะ EP นี้นะคะ เราพามาทำโต๊ะทานข้าวนะคะ ต้องบอกว่าเราได้รับโจทย์จากลูกค้าที่เป็นสถาปนิกนะคะ ออกแบบโต๊ะกินข้าวด้วยตัวเองเลย และเราก็ได้รูปนี้ค่ะ จากทางสถาปนิกว่าเขาอยากได้โต๊ะกินข้าวลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆเลยนะคะ เราจะไปดูว่าขั้นตอนจะมีความยากง่ายยังไง พร้อมแล้วไปชมกันเลย ค่ะสวัสดีค่ะพี่หนุ่มของเราอีกแล้วช่างไม้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่างไม้ของเรา นี่พี่หนุ่มเราได้รับโจทย์แบบนี้โอ้โหเราเห็นปุ๊บเราก็อยากทำมากเลย งานลักษณะแบบนี้งานไม้แบบนี้เนาะ มันเป็นโต๊ะไวท์โอ๊กนะคะแล้วก็มีรูปทรงที่ค่อนข้างมี
ครับ
curve เนาะดูขามีสองขาเนาะ
ครับ
แล้วก็ด้านบนเนี่ยดูเสมือนเป็นไม้แผ่นเดียวเลย แล้วก็มีการแบบคล้ายๆเป็นท้องเรือ curve แบบท้องเรือแบบเนี้ยโจทย์ของเราก็คือทำยังไงให้ใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดเนาะโชคดีที่ลูกค้าที่มาสั่งเราทำเนี่ยสั่งเราผลิตเนี่ยเขาเป็นสถาปนิกเขาก็เลยทำการออกแบบ sizing ให้กับเราเนาะตอนที่จะมาทำตรงนี้
ครับ
ซึ่งเขาก็ส่งเป็นไฟล์เนาะให้กับเราแล้วก็ให้เรามาเลือกแล้วก็ดูขั้นตอนว่าเราจะเริ่มทำตรงไหนแบบไหนยังไง
ครับ
ค่อนข้างจะกว้างนะคะ มีความยาวตั้งแต่โอ้3 เมตร 60 เลย
กว้าง ยาว 3 เมตร 60กว่าแล้วครับ
แล้วก็กว้างเท่าไหร่
กว้างเมตร10ครับ
ประมาณเมตร10
ประมาณเมตร10
ซึ่งโจทย์ก็คือนั่งประมาณ10 คนแบบสบายๆนะ เพราะว่าขาเนี่ยค่อนข้างจะแบบอยู่ห่างกัน เพราะฉะนั้นเวลาเรานั่งก็จะไม่ค่อยติดขา เดี๋ยวเรามาดูว่าขั้นตอนยังไง เริ่มต้นก่อนเลย ขั้นตอนแรกคือเราเลือกไม้เนาะ
เลือกไม้ซื้อไม้มาเอามาคัดไม้เล็งไม้ให้มันสีมันเข้าใกล้เคียงกันครับ
ฮะซึ่งไม้ตัวนี้ลูกค้าเลือกชอบลายไม้ที่เป็นของ
อ่า
white oak นะคะ
ไว้อก
แบบนี้นะคะ
ครับ
ซึ่ง white oak เนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีทั้งตา มีทั้งลายนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องเอาไม้มาเรียงให้ลูกค้าดู
ครับ
ก่อนว่า มันจะเรียงแบบออกมาแบบนี้เวลาไม้มาต่อกันแบบนี้ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะหาไม้ต้นใหญ่ขนาดนี้ได้เนาะปัจจุบันเนี่ยไม้ค่อนข้างจะต้องบอกว่าหายากแล้ว
ไม้ใหญ่ๆได้มันมาได้ครับ
โดยเฉพาะ white oak ที่เป็นไม้นำเข้าเนี่ยเราก็เลยใช้ไม้ประมาณ8
ยัง ไม่มีแล้วครับ
นิ้วเนาะ
8 นิ้วครับ
8 นิ้วหนา2 นิ้วกำลังดีเลยพอลักษณะการเรียงไม้ให้ได้ลายก็คือเป็นทางเดียวกันก่อน
8 นิ้ว ครับ หลายทางเดียวกัน
จะเป็นแบบว่าภูเขา
สีให้มันใกล้เคียงกันครับ
เรื่องสีเรื่องตาเรื่องลายให้เป็นทางเดียวกันก่อนตลอดแนว
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเนื่องจากลูกค้าเป็นสถาปนิกเขาก็เลยลงรายละเอียดในการที่จะมาคัดไม้และเรียงไม้เองเลย ซึ่งเรา happy มากนะคะในการทำงานร่วมกับสถาปนิกเพราะว่าเราจะได้ตรงความต้องการของลูกค้าเนาะทีนี้พอเราได้ไม้ดิบแล้วเนี่ยมันต้องไปชิดก่อนคำว่าใส่ชิดคือทำให้มันตรง
ครับ ครับ ต้องไปชีดก่อนใส่ชีดให้มันตรง
พอใส่ชิดแล้วปุ๊บทำไงต่อคะ
ก่อนเขาจะเข้าประกบกันให้มันเป็นแผ่นเดียวกันเขาต้องตีร่องเลยครับตีร่องใส่ลิ้นใส่อีหยังเลยครับ
อ๋อ โอเคเพราะฉะนั้นการเพาะของเราเนี่ยเราไม่ใช่แค่เอาไม้ชน
ไม่แค่โชนครับข้างในมันจะมีไม้อัด10 มิลแล้วก็มีเลยตูมิโนแถม
อ๋อเราใช้เดยโดมิโนด้วยแล้วก็ใช้ตัวลิ่มด้วย
นี่ครับ ครับ ตัวริมด้วยครับ
ซึ่งลิ่มเนี่ยเราจะไม่ใช้ไม้จริงด้วยเราใช้ไม้อัดการยืดหดตัวน้อย
ครับ แม่นครับ
แล้วกาวเนี่ยพี่ใช้กาวอะไรนี่ไม่ได้โฆษณาขายนะคะแต่กาว
ใช้กาว ท้ายบอลครับ
กาวรุ่นนี้ดีสุดเลย
กาวรุ่นนี้ดีที่สุดครับ
ค่ะ
ของเยอรมันครับ
ค่ะแล้วก็มันเป็นรุ่นที่แบบใช้ทั้ง exterior ก็คือภายในก็ได้ภายนอกก็ได้
ภายครับ
เนาะเป็นกาวที่ค่อนข้างแข็งเร็วไหม
แข็งเร็วประมาณ2 ชั่วโมงได้แล้วครับเนี่ย
แห้งเร็วแข็งเร็ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพอเราฟอกร่องต้องฟอกร่องก่อนเลย
ต่อได้ครับ ฟอกร่องก่อนเลยต้องเตรียมไว้ก่อนครับ
ใส่ชิดใส่สี่ด้านฟอกร่องเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็ใส่กาว
ใส่กาว
แล้วก็ใส่ลิ่ม
สลิม
แล้วก็อัดมันเข้ามาใช้อะไรอัดคะ
ขัดมันเข้า ใส่แคมครับล็อกหัวท้ายให้มันตรง แล้วก็ความยาว
ความยาวตลอดแนว
เขาเอาแคม ดิบสุดไปเลยครับประมาณ 7-8 ตัว
อ๋อคือแคมต้องถี่มากๆระยะประมาณเท่าไหร่
แคม ที่ครับ ประมาณ50ครับประมาณ 50 50
อ๋อประมาณ 50 เซนเพราะว่าการใช้แคมคือการบีบให้ไม้มันเข้าหากันจนแบบกาวนี่คือแบบปูดขึ้นมาเลย
ครับ มันมีให้ไหม เข้าหากันจนแบบกาวมันปูดขึ้นมาเลยครับ
โอเคเพื่อให้ประสิทธิภาพของกาวเนี่ยทำงานได้ดีแล้วไม้เนี่ยชิดกัน
ครับ ครับ
100% ถ้าเรามาดูหัวไม้อันนี้คือแบบอัดแล้วก็ขัดแล้วเนาะทิ้งไว้ประมาณเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ขัดแล้ว ทิ้งไว้ประมาณ 3-4 วันนะครับ
อ๋อ 3-4 วันแล้วก็ค่อนข้างแห้งสนิทแล้ว
เวลาพ่อไม่ถ้าเป็นโต๊ะผมจะมาเอาลิ้นออกมาผมจะเว้นไว้สัก10 เซน20 เซน
อ๋อก็คือตัวลิ่ม
เพราะว่า มาให้มันเห็น
ฟอกร่องตรงนี้ ไม่เห็นหัว
หัว
ไอตัวรูปทรงตรงนี้คือรูปทรงที่เราวางไว้กับ curve ของเขานะคะเพราะต้องบอกว่ารูปทรงมันจะคล้ายๆเรือแล้วเดี๋ยวมันจะ
ครับ
curve ลงไปข้างล่าง
แม่นครับถูกครับ
เนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเริ่มวาง shape ละ
บางเช็คไว้บ่ได้
มีการขีด shape ไว้แล้วก็ นัดลูกค้ามาดูทุกๆอาทิตย์เลย
ทุกอาทิตย์
อย่าง shape ตอนนี้ลูกค้าดูหรือยัง
ดูแล้วครับ
ดูแล้วเนาะ
โอเคแล้วครับ
ว่าระยะทรงประมาณนี้นะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มแบบใช้จิ๊กซอว์เนาะ
ใช้จิก
เดินใช่ไหมคะ
แม่นครับ
เดินโดยรอบเลยนะคะ แต่ที่สำคัญจุดสำคัญที่สุดของโต๊ะอันนี้เพราะว่าอะไรก็คือมันค่อนข้างยาวเนาะ3 เมตร 60 กว้างต้องเมตร
ยาว
10
ครับ
เพราะฉะนั้นขาเนี่ยต้องแข็งแรง
ขาต้องแข็งแรงครับ
ทีนี้ในแบบอ่ะมันเป็นวงรีอ่ะพี่หนุ่มมันทำยังไงดีอ่ะอันนี้ก็ลูกค้าเหมือนกันนะคะลูกค้าน่ารักมากๆเลยนะคะสถาปนิกช่วยลงรายละเอียดเรื่องของแบบตอนแรกเราทำขาขนาดนี้เนาะ
ขาต้องใหญ่ ขาขนาดนี้ตอนนั้นแบบมันมามีมันน้อยมันเล็กไปครับ
เรายังรู้สึกว่ามันเล็กไปอ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ดูไม่น่าแข็งแรงเราก็เลยขอลูกค้าว่า
ครับ
น่าจะมีการปรับแบบลูกค้าก็เลยขยายแบบมาให้เรา
ขยายแบบมาแถมนิ่ม
ซึ่งก็ลงตัวที่ตัวนี้เนาะ
ลงตัวนี้โอเคครับเขาจะใจตัวนี้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะวิธีการทำขาก็จะมีอีกประมาณ 2-3 ขั้นตอนเนาะก่อนที่มันจะถึง finishing เรื่องงานสี โอเคเรามาต่อกันนะคะวันนั้นเราทำโต๊ะไปแล้วเนาะทำ top โต๊ะไปเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาทำขาขั้นตอนของการทำขาทำยังไงคะพี่หนุ่ม
ครับ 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 ขั้นตอนตาม ขามันจะมีตัวแบบของมันนะครับโค้งตัวนี้60กว้าง26
อ๋อ
เซนเนี่ยเนาะ
แสดงว่าตัวนี้เราต้องตีแบบออกมาก่อนเหมือนโต๊ะนี่เนาะ
อ๋อ ตีแบบออกก่อนครับครับ
เหมือนโต๊ะเราก็ต้องมีการตีแบบขาก่อนว่า
ตีแบบขาก่อน
ขาจะมีระยะเท่าไหร่แล้วก็ความสูงเท่าไหร่ความกว้างเท่าไหร่ก็ใช้แบบก่อนใช้แบบไม่อัดใช่ไหม
ครับ ครับ ตีแบบไม่อาจก่อนเมื่อมันไล่โค้งตามตรงนี้เราจะมีแบบนี้
โอเคให้มันได้รัศมีแบบนี้เนาะ โอเคขั้นตอนต่อไปั้
พอไล่ข นตอนต่อไปเขามา นับไม้ของเรามันจะเข้าอะไรกี่เส้น
โอเคก็คือคัดไม้
คัดไหม
คัดไม้ก่อนต้องบอกว่า งานนี้เจ้าของบ้านต้องการลายไม้ที่มันเหมือนกันเราก็จะต้องคัดไม้
สีก็สวยสีก็ได้เหมือนกันหมดเลยครับ
ให้มันสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องคัดไม้หนาเท่าไหร่คะ
2 นิ้วครับหนา 2 นิ้ว
หนาประมาณ 2 นิ้วหน้ากว้างประมาณเท่าไหร่
หนา2 นิ้วประมาณ10 เซน10 เซนกว่าครับ
ประมาณ 10 เซนเพราะว่าตัวนี้มันเหมือนคล้ายๆขามันเป็นรูปไข่เนาะเพราะฉะนั้น
ไก่ครับ
การเพาะไม้เนี่ยเราจะต้องเพาะไม้ให้เป็นรูปไข่แบบนี้คือตีแบบแล้วเสร็จปุ๊บคัดไม้แล้วก็เอาไม้มาบากใช่ไหมคะ
แปลงแบ บตามนี้เลยครับแล้วก็เอาไม้ของเขาที่เขาปัด45เซตยิงมันเซตเอามาเล็งตามไม้ตัวนี้
โอเคก็คือเราเพาะไม้ให้ตามแบบไม้อัดตามนี้เลยให้โค้งเป็นรูปวงรีแบบนี้
เอาไม้ตามแบบ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือลักษณะการบาดไม้เนี่ยมันจะเป็นตามรอยโค้งเลยถูกไหม
รอยโค้งมาเลยครับ
แล้วใช้กาวอะไรคะ
เกาท้ายบอลครับ
กาวไทบอลเลยเนาะเป็นกาวที่แบบสำหรับงานเฟอร์นิเจอร์ที่แบบว่าแข็งเนาะแล้วก็ยึดติดได้ดีก็คือชนเลยคล้ายๆประมาณไม่ถึง45องศาเนาะประมาณ 90 บ้าง60บ้างเนาะ
ไม่ถึงครับ ครับ
75บ้างการที่จะประกอบระหว่าง top กับขาเนี่ยเราจะต้องมีการฝากไม้ที่
ฝากไว้
ด้านใต้ของ
นั่น ครับ
ตัว top ไม้ก่อน
พอไปในตัว
ซึ่งเราก็จะทำให้มันมาสวมพอดีกับตัวนี้
ตกพอดีครับ
แต่ไม้ที่มันดาม
เวลายกมาใส่มันจะพอดีเลยครับ
ซึ่งตรงนั้นหนาประมาณเท่าไหร่คะ
หนา3 เซนครับ
ประมาณ3เซนเราก็เลยต
3 เซน้
องมีไม้ดามตรงนี้ไว้
ไม่ลามตัวนี้ไว้ครับ
แต่จริงๆไม้ตรงนี้ด้านใต้เนี่ยจะหนาประมาณ2 นิ้วย่อมเนาะ
5 เซน 2 นิ้วครับ
ประมาณเหลือประมาณ4เซน
4 เซนครึ่งครับ
แต่ตัวนี้ประมาณ4เซนครึ่งแล้วก็ตัวนี้เราบากให้มันสามารถลงล็อกตรงนั้นได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาทำโค้งนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมีไม้ดามตรงนี้อัน
แม่นครับถูกต้องมีครับทางล่าง2 เซนครับ
ด้านล่างมีไหม ก็คือ มีข้างล่างนี้แข็งกว่านี้หน่อยอันนี้หนาแค่ครึ่งนิ้วเนาะ
แข็งกว่าครับ อันนี้แค่ให้มันสวย
ตัวนี้มัน
ข้างในยังไม่เลยครับครับ
รับน้ำหนักด้วยตัวมันเองจากตรงนั้นอยู่แล้วใช่ไหมคะตรงนี้
แล้ว กับ พอบามันเอาปากตัวนี้
โอเคตรงนี้เราจะมีบ่ามัน
ลึกไปหน่อยครับ ครับ
บ่าของไม้อันนี้คือความหนาของไม้จริงๆนะคะนี่ไม้จริงๆกันหนาประมาณ4เซนครึ่งแต่นี้เราบ่าเอาไว้ให้มันเป็น
มีบามันครับ
รับกับตัวไม้ top ด้านล่างนะคะให้มันนั่งลงไปตรงนี้ได้รับน้ำหนักได้แล้วก็ด้านล่างนี้จะใช้
ผม
ไม้2 เซน
ไม่ 2 เซนครับเหมือนกันเลยครับ
ลักษณะคล้ายๆกัน
เหมือนกันคล้ายๆกัน
เพียงแต่ว่าไม่ได้ลึกมาก ไม่ได้บากเข้าไปลึกมากเพราะตรงนี้เราไม่ได้สวมอะไรก็วางกับพื้นเฉยๆ
ครับ พอวางกับพื้นเฉยๆ
ได้ค่ะพอเราเพาะเสร็จตัวนี้เราก็ทำ2ขาเนาะเก้าอี้ตัวนี้โต๊ะ
ต้องต่อพา
top ตัวนี้เราใช้ทั้งหมด2ขาเพราะฉะนั้นต้องใช้แบบเดียวกันในการเพาะ
แบบเดียวกันครับ
รัศมีเท่ากันทุกอย่างเลย
เข้ากันทุกอย่างครับ
แล้วก็คัดไม้ลักษณะเดียวกันนะคะพอเสร็จตรงนี้แล้วทิ้งไว้ประมาณเท่าไหร่ถึงจะเริ่มมาขัดได้
1 วันนะครับ1 คืนครับ
24 ชั่วโมงก็คือสามารถเอามาขัดได้เลยตัวนี้ใช้เครื่องอะไรขัดคะ
24 ชั่วโมงครับ หาได้เลยครับ เต่าไฟฟ้าเต่าไปก่อนค่อยๆใส่ไปให้มันได้คือวงรีของมันครับ
ค่อยๆใส่ไป ให้มันเป็นวงรีสวยงามแบบนี้ต้องบอกว่านี่คือต้องใช้การ
ครับ
handmade เลยต้องใส่แบบ handmade เลยนะคะเพราะว่าการต่อไม้เราอะได้แค่บากให้มันเอียงองศาไป
ยิงองศาไปครับ
แต่เรื่องของการขัดแต่งตรงนี้ต้องใช้
ครับ
skill ของช่างในการขัดแต่งให้สวยงาม เนาะ
ต้องครับ
โอเคขาก็ประมาณนี้ใช้เวลาทำนานขนาดไหนขาเนี่ยสองขาเนี่ย
ประมาณครึ่งเดือนเหมือนกันครับ
เอา15 วันเนาะ
ครับ
มา15 วันเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งคือต้องใช้ความละเอียดนะคะในการเรื่องของการคัดไม้การเพาะไม้เนาะแล้วก็การขัดแต่งให้สวยงามนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อเรื่องของงานสีเลยโอเคค่ะตอนนี้โต๊ะอาหารของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นงานดิบๆที่มันไม่มีงานสีเนาะทีนี้เราก็เลยมาดูขั้นตอนของการทำงานสีซึ่งโจทย์ของลูกค้าคืออะไรนะพี่ตู่เขาต้องการให้มันเหมือนตัวไหน
ครับ
มันไม้พื้นครับ
ใช่เนื่องจากลูกค้ามีความชอบ white oak นะคะแล้วก็เขาเลือกสี อย่างที่บอกว่าเขาใช้ไม้ engineer สำหรับ ทำงานพื้นของเขานะคะแล้วเขาก็อยากให้โต๊ะอาหารเขาเนี่ยมีโทนสีที่ลักษณะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นลองมาดูว่าขั้นตอนแรกเราต้องทำยังไงก่อนสมมติเราได้ชิ้นงานดิบมาเรียบร้อยแล้วเราทำไงก่อนคะ
ก็ขั้นตอนแรกก็ต้องมีการขัดปรับพื้นก่อนครับไม้แต่ละแผ่นที่เรามาเพาะมันเรียบเสมอกันก่อนครับ
ใช้ เครื่องมืออะไร
เครื่องมือก็จะมี รถถังสายพานนะครับ
อ๋อใช้เบอร์อะไรก่อนเริ่มต้นด้วยเบอร์อะไรคะ
อ๋อไม้ไวท์โอ๊กอะไม้มันเป็นไม้แข็งอะครับเราเลยต้องใช้กระดาษทรายที่หยาบนิดนึงครับก็คือเริ่มตั้งแต่เบอร์60ขึ้นไปครับ
อ๋อเริ่มตั้งแต่เบอร์หยาบสุดเลย
ใช่ครับเพราะไม้มันแข็ง60
60
80 100แล้วก็120ครับ
ก็คือไล่ไปเลย60 80 100 120แล้วไปจบที่เท่าไหร่ถึงจะเริ่มทำสีได้
ใช่ เมื่อจบด้วยกระดาษทรายสายพานเบอร์120เราก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องขัดแบบสั่น ประมาณเบอร์180ครับ
โอเค อ๋อขัดแบบสั่นก็เป็นมือใช่ไหม
ใช่ครับ
ขัดมือก็เริ่มเป็นการขัดละเอียดละอย่างเมื่อกี้เรียกว่าขัดหยาบเนาะ
ใช่ครับขัดละเอียด ใช่ครับ
แล้วพอเป็นขัดละเอียดเริ่มที่180
จบที่เบอร์180ก่อน
อ๋อโอเค
แล้วโจทย์ลูกค้าต้องการเป็นไม้สีอ่อนแต่ว่าไม้ที่เรามีอ่ะมันมีหลายสีมีเข้มมีอ่อน
อืม ใช่สีอ่อน อ๋อ
เราก็เลยจะต้องมีการปรับสีไม้ด้วยการฟอกสีไม้ก่อนครับ
โอเคก็คือใช้น้ำยาฟอก
น้ำยาฟอกสีไม้ครับก็คือฟอกจนได้ความขาวที่เราต้องการ
โอเค อือหืออือหือ
หลังจากฟอกเสร็จก็ตากแดดเอาเข้าเก็บเข้าในร่มแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ3 วัน
ให้แบบน้ำยามันระเหย
ใช่ครับ
อ่าฮะ
แล้วเราถึงจะมาขัดด้วยกระดาษทรายละเอียดเบอร์270
อ๋อลงอีกทีนึง
ใช่ครับเพื่อว่าเวลาไม้อะมันไปโดนน้ำยาที่มันฟอกเนี่ยเราก็ต้องมีการมาล้างน้ำล้างด้วยแอลกอฮอล์เพื่อเอาน้ำยามันออก
ปกติเราล้างด้วยน้ำเปล่าหรือว่าล้างด้วยแอลกอฮอล์
มันแล้วแต่โจทย์ครับถ้าเป็นไม้สักอ่ะส่วนมากเราจะล้างด้วยแอลกอฮอล์
อ๋อ
เราจะไม่ล้างน้ำ
เพราะอะไร
เพราะว่าไม้สักมันมียางเยอะครับ
อ่าโอเค
ยางมันจะสร้างปัญหาในการทำสีให้เราครับ
อ่า คำว่าล้างก็คือเราก็เอาผ้าชุบแล้วก็เช็ดออก
ใช่ครับ
เช็ดน้ำยาฟอกออก
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าล้างน้ำล่ะเหมือนกันไหม
ล้างน้ำก็ล้างน้ำอย่างเดียวก็พอครับแล้วก็รอ
ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดล้างออกเหมือนกันไม่ใช่เอาสายยางราดอย่างนั้นเนาะ
ใช่ครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับใช่ครับครับ
โอเค อ่า
ก็แล้วก็ตากให้ทิ้งอีกสัก1 ถึง 2 วันครับ
โอเค
แล้วก็มาเริ่มงานสีงานสีก็ ขัดด้วยเบอร์240เสร็จแล้วเราก็ลงแป้งแล้วเราก็มาผสมสีให้ได้เฉดตามที่ลูกค้าต้องการแล้วก็ย้อม
ทีนี้การลงแป้งอย่างที่บอกคือเราลงแป้งเพื่ออะไร
ลงแป้งเพื่ออุดเสี้ยนไม้อะครับ
อ๋อก็คือ texture เนี่ยลูกค้าต้องการให้เรียบเนาะเรียบเนียนไม่ได้โชว์เสี้ยนเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลยต้องใช้แป้งในการอุดเสี้ยนให้เรียบร้อยก่อนก็คือลงแป้งก่อน
อ่าครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ลงแป้งก่อน
เสร็จแล้วก็ค่อยย้อม
ใช่
ทีนี้การย้อมก็คือเราก็ใช้สีผสมหรอหรือว่าเราใช้แบบสียังไงคะ
ใช้สีที่เบอร์ที่เรามีแล้วมา mix เพิ่มครับ
อ๋อก็คืออาจจะเป็นสีสำเร็จ
ใช่ครับ
แล้วลองดูว่าผสมเสร็จแล้วเนี่ยมันได้ใกล้เคียงตามโทนที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่าเอามาย้อมดู
ใช่ครับ ครับมันเป็นเคส by เคสครับมันจะไม่มี
โอเคเพราะฉะนั้นนี่มันงาน
fix
made to order เนาะ
ถูกครับ
ก็จะตามลูกค้าเสร็จแล้วเราย้อมจนทั่วเลยไหม
ใช่ครับย้อมทั้งทั่วตัวครับทั้งหน้าทั้งหลังครับ
อ่า อ๋อโอเค
แล้วก็ลงรองพื้นกันยางไม้ซึ่งก็จะช่วยเรื่องป้องกันเรื่องไอ้น้ำยาที่เราฟอกอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
มันจะทำให้ไม้เปลี่ยนสีเราก็ลงตัวนี้เพื่อไม่ให้ไม้ที่เรามันฟอกเนี่ยมันกลับไปเป็นสีเดิม
อ๋อ โอเค
แล้วก็ลงรองพื้นเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ 1 วันหลังจากนั้นเราก็มาโป๊ะเพิ่ม
เขาเรียกว่าบล็อกกันยาง พวกรอยเหรอหรือว่า
ใช่ครับพวกรอยเวลาเรามันมีหลงหูหลงตารอยแตกรอยนิดๆหน่อยๆที่มันโป๊ะรูใหญ่เราก็มาโป๊ะมาเก็บโป๊ะ
อ่าโอเค โอเค
โป๊ะเสร็จแล้วก็มาแต้มสี
อ่าโอเค
แต้มสีตาไม้ที่มันเป็นตำหนิไม้ตรงไหนที่มองเห็นแล้วมันขัดตาแล้วก็มาไล่แต่งไล่แต้มฮะ
อ่า อ่าที่มันไม่สวย
ใช่ครับใช่ครับอืม
เนาะเพราะว่าตามธรรมชาติของมันมันก็จะมีตาบ้างอยู่แล้ว
ใช่ครับตาดำๆแล้วก็มาไล่ตามตำหนิเสร็จแล้วเราก็มาโปรยสีครับโปรยสีก็คือว่าเอาสีที่เราย้อมเมื่อกี้แหละ
โอเค อือหือ
มาใส่ในทับหน้ามาแต่งสีเพิ่ม
อ่าฮะ
มาไล่แต่งระดับสีของไม้ให้แต่ละแผ่นนะมันใกล้เคียงกัน
มันกลมกลืนแล้วก็ใกล้เคียงกัน
ใช่ ใช่ครับให้มันเป็นแผ่นเดียวกัน
โอเคเพราะว่าด้วยความที่อย่างที่บอกคือลูกค้าต้องการความสม่ำเสมอของโทนสี
ของมาใช่ครับใช่ครับ
ของไม้เนาะแต่ถ้าสมมติลูกค้าบอกว่าต้องการความเป็นธรรมชาติมันก็จะมีทั้งเข้มทั้งอ่อน
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
ไม่เหมือนกันทีนี้เราต้องการให้มันกลืนกันเราก็เลยต้องมีการแต่งสี
ครับครับ
mix สีเข้าไปนิดนึงก็เป็นงานที่จะต้องผสมสีเข้าไปเพื่อช่วย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ในงานเพราะว่าโจทย์คือเราตั้งต้นด้วยงานไม้พื้น engineer แบบนี้เนาะ
ถูกครับครับ
ซึ่งทั้งขากับ top โต๊ะทำเหมือนกันเลย
ใช่ครับวิธีทำเหมือนกันครับ
ลักษณะเดียวกันแล้วตัวที่บอกว่าทับหน้านี้อีกประมาณกี่รอบ
หลังจากเราโปรยสีแล้วก็ทับหน้าประมาณสัก3 รอบครับ
ประมาณ3รอบ
ใช่ครับ
ซึ่งระบบที่พูดไปตรงนี้คือเขาเรียกว่าเป็นระบบสีอะไรคะ
เป็นสียูริเทนครับโพลียูริเทน
อ๋อยูริเทน
2K อะครับ
โอเคซึ่งมันจะได้ในเรื่องของความ
ความคงทนครับ
ความแข็งกันรอยขีดข่วน
ความแข็งใช่ครับชนิดเดียวกับที่ใช้ทำพื้นปาเก้นะครับ
โอเค
กันรอยกันสารเคมีทุกอย่างครับ
ก็คือ PU เนาะที่เขาเรียกกันสั้นๆว่า PU ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ครับใช่ครับ
top โต๊ะเนี่ยด้วยความที่ลูกค้าเขาต้องไปใช้เป็นโต๊ะกินข้าวเขาก็ต้องมีการกระทบกระทั่งนู่นนั่นนี่ต้องเป็นรอยเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ระบบที่เขาเรียกว่าระบบแลกเกอร์ทั่วไปไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ อ๋อไม่ได้ได้แต่ไม่ค่อยดี
เพราะฉะนั้น มันจะไม่ทนเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เราก็เลยเลือกตัวระบบ PU ให้กับลูกค้าซึ่งตัวนี้ไม่ใช่สีสูตรน้ำเนาะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
เป็นสีสูตรน้ำมัน
สูตรน้ำมัน
สูตรน้ำมันซึ่งมันจะมีความแข็งแรงคงทน
กว่าครับ
แล้วก็อย่างเรื่องเงาเรื่องด้านนี้เกี่ยวกันไหมแล้วแต่ลูกค้าชอบเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ลูกค้าชอบครับ
เราสามารถทำเงาก็ได้กึ่งเงากึ่งด้านก็ได้หรือว่าด้านเลยก็ได้
ได้ใช่ครับ
แบบนี้เรียกว่า กึ่งเงากึ่งอ๋อเรียกว่าด้านเลยเพราะว่าผิวของ
ด้านครับ ด้านเลยครับ
engineer นี่จะเป็นแบบด้านเลย
ใช่ครับตามตัวอย่างเลยครับ
โอเคตามตัวอย่างเลยซึ่งอันเนี้ย
ผม
ลูกค้าก็ happy นะคะก็ชอบแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มทำการเก็บงานรายละเอียดอีกนิดหน่อยเพื่อทำการจัดส่งแต่เห็นเหมือนเขาจะบอกว่าเขากลัวว่าหน้าเนี่ยจะเป็นรอยเขาจะมีการติดกระจกเพิ่ม
ครับ ครับผม อ๋อก็ดีครับเป็นตัวช่วย
เนาะ ค่ะก็จะช่วยคือโต๊ะอาหารเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราใช้งานทุกวันเนาะมันต้องทนเรื่องของรอยขีดข่วนส่วนหนึ่งละ
ทุกวัน ครับ
แต่บางคนอยากจะแบบรักษาให้มันอยู่คงทนสวยงามเขาก็สามารถเอากระจกมา top ตรงนี้ได้ซึ่งกระจกเนี่ยก็สามารถเลือกได้ทั้งกระจกใสกระจก temper หรือว่ากระจกที่ลูกค้าต้องการเลยแต่อันเนี้ยเคสเนี้ยเหมือนลูกค้าจะสเปคมาเลยว่าต้องใช้10 มิลแล้วเป็น temper เลยแล้วก็จะมาตัดเข้ารูปไข่แบบนี้เหมือนกันเนาะซึ่งตอนจัดส่งนี้จะต้องแยกประกอบส่งใช่ไหม
ใช่ครับควรจะแยกอยู่แล้วครับ
เนาะเพราะว่าด้วยความที่โต๊ะตัวนี้ยาว3
มันใหญ่มาก
เมตรมีความใหญ่แล้วก็ทางเข้าหน้าบ้านลูกค้าเหมือนจะประมาณแค่ไม่เกินเมตร
ใช่
20ต้องมีการตะแคงเข้าเพราะฉะนั้นการผลิตโต๊ะกินข้าวหรือโต๊ะอาหารอะไรพวกนี้ก็ต้องดูเรื่องหน้างานด้วยเนาะเกิดเราประกอบขึ้นไปแล้วยกเข้าบ้านยกไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่าเราจะขนเข้าบ้านลูกค้าทางไหนยังไงเพราะฉะนั้นงานนี้เราก็เลยจะต้องแบบถอดประกอบแบบนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวตอนไปส่งที่หน้างานลูกค้าเราก็จะส่ง
ใช่ใช่ครับ ครับ
top ส่งขาแยกไปแล้วก็เอาช่างไปประกอบรวมถึงช่างสีก็ต้องตามไปเก็บงานเพราะเดี๋ยวเวลาขนส่งมันอาจจะมีรอยขีดข่วนนู่นนี่นั่นเนาะถ้าถามว่าใช้ภายในจริงๆอ่ะอย่างเงี้ยสีอย่างเงี้ยใช้ได้นานขนาดไหน
ตามไปเก็บใช่ครับใช่ นิดหนึ่ง ครับ อย่างต่ำๆก็20ปีแล้วนะครับ
เนาะเพราะว่ามันเป็นภายในมันแทบจะไม่โดนแดดโดนฝน
ใช่ครับ ไม่โดนแดดไม่โดนฝนใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันก็จะมีแค่เรื่องคราบน้ำนะแต่ถ้าลูกค้าเลือกที่จะใช้ครอบกระจกก็จบเลยปัญหาเรื่องคราบน้ำก็คงตัดปัญหาเรื่องตรงนี้ไปก็จะเป็นโต๊ะไม้
อาจจะมีบ้าง ก็จบ
solid ที่จะมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็อยู่ได้มากเกิน20 ปีแน่นอน
แน่นอนครับ
เนาะก็อันนี้ก็เป็นโต๊ะอาหารต้องบอกว่ารุ่น Limited Edition เลยนะคะที่ลูกค้าเอารูปมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็อยากที่จะทำรูปทรงให้เป็นแบบนี้อยากที่จะทำสีให้เป็นแบบที่ลูกค้าต้องการก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าแล้วก็ตรงที่ลูกค้าอยากได้จริงๆนะคะก็เป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากเลยที่ทำให้งานตรงนี้มันเสร็จสมบูรณ์ได้ตรงนี้ใช้ process งานสีทั้งหมดกี่วันคะ
ประมาณ15วันครับ
15 วันโต๊ะตัวนี้น่าจะใช้เวลาในการผลิตจริงๆอย่างเมื่อกี้ขา2 อาทิตย์เนาะจริงๆ top เนี่ยก็ประมาณสัก3 อาทิตย์อันนี้อีก2 อาทิตย์บวกลบก็ประมาณ60 วันได้อยู่นะคะซึ่งตรงนี้ลูกค้าให้ความพิถีพิถันในเรื่องของการคัดไม้เรื่องของลายไม้เนาะเรื่องของกระบวนการ process ในการทำเพื่อให้ได้ออกมาสวยงามตามที่ลูกค้าต้องการจริงๆนะคะโอเคขอบคุณพี่ตู่มากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โปรดติดตามตอนต่อไปกับคนรักไม้ชวนคุยค่ะแล้วเจอกัน